ผมนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า รอแล้วรออีกรอจน ไม่รู้จะรอยังไงแล้วนะครับมันไม่อัปเดตเลยนะครับเป็นระยะเวลา นะครับ ระยะเวลาประมาณกับ 3-4 เดือนแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดก็คือนี่แหละฮะ เป็นธีมคริสต์มาส นะครับซึ่งถามว่าทำไมมันยังไม่อัปเดตสักทีนะครับผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่าทำไมนะครับแต่เกมนี้นะครับมัน หลายคนนะครับก็จะเลิกก็คือหลายคนเลิกเล่นไปหมดแล้วนะครับรวมถึงผมด้วย ซึ่ง กลับไปเล่นใหม่มันก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะแต่ มันจะแบบ เหงาเหงามันจะไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะครับ แล้วเกมนี้มัน มีความทรงจำนะครับ นะฮะความทรงจำที่เราได้เล่นด้วยกันนะครับตลอด คนก็อัพคลิปว่าเราไปเล่นด้วยกันนะครับเล่นกับคนนู้นคนนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ดีนะ ครับดีมากนะสำหรับผมเป็นการทำที่โคตรดีเลยนะครับ สำหรับผมเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมก็ชอบด้วยนะครับ ได้เจอแบบ FC นะครับหลายคนมากๆนะที่มาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับผมไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดเล่น Funky Friday แล้วนะครับเพราะว่า อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะตอนแรกก็จะมาไลฟ์เหมือนกันแล้วแหละ นะครับ เกมนี้นะครับก็ ช่วงแรกเลยนะเมื่อก่อนที่ผมเล่นครั้งแรกก็จะเป็นไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเลยอ่ะไม่ได้เปิดมาอัดคลิป Funky Friday ครั้งแรกนะครับ Funky Friday ครั้งแรกผมเล่นนะครับไลฟ์สดนะครับแต่ YouTube เลยฮะลองย้อนกลับไปดู stream แรกๆได้นะเล่นโคตรกากเลยฮะ นะฮะกากชิบหายนะครับ แล้วก็ หลังๆก็มีการพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละ step นะครับแต่ละขั้นนั่นเองนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับเมื่อก่อนผมไม่ได้เล่น Down Scroll ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะก็เล่น Up Scroll มาตั้งแต่แรกนะครับ พัฒนามาเป็น Down Scroll นะครับเพราะว่า ผมเห็นแล้วมันน่าลองนะครับก็เลยฝึกมาเรื่อยๆนะครับ mod เกมนี้เนี่ยนะครับมี mod อัปเดตมากมายนะครับแล้วปัจจุบันบาง mod ก็ถูกลบทิ้งไปหลาย mod แล้วเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามี mod อะไรบ้างที่หลงเหลืออยู่นะครับก็เท่าที่เห็นเนี่ยแหละฮะที่ หลงเหลืออยู่ในเกมนี้นะครับ ที่ผมน่าจะรีวิวน่าจะไม่หมดหรอกนะครับตอนที่ผมจำได้อัปเดตก็รีวิวไม่หมดนะครับ เพราะ mod มันเยอะมากจริงๆนะครับแต่ปัจจุบันนะครับ mod ที่ผมชอบที่สุดก็โดนลบไปหลาย mod อยู่เหมือนกันนะQT อย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะ หลาย mod อยู่นะ Imposter ก็โดนลบนะครับ โดนลบเป็นหลาย mod อยู่นะครับ หลงเหลือก็เท่าที่เห็นเนี่ยแหละฮะที่หลงเหลือนะครับ mod ไมเคิลนะครับแมวใช่ไหมก็โดนลบนะครับ นี่ฮะก็เหลือเท่าที่เห็นนี่แหละครับ นะฮะเกมนี้มันสำหรับผมมันถึงทางตันยังสำหรับผมมันก็ ตันแล้วนะ ฮะเพราะว่ามันโดนดราม่าไปหนึ่งตลบอะแบบดราม่าใหญ่มากเลยครับ เนี่ยคุณน่าจะรู้ดราม่าอะไรผมบอกไม่ได้จริงนะฮะ ในเกมนี้มันก็พัฒนามาไกลแบบไกลมากๆแล้วนะครับ เมื่อก่อนคนเล่น 50,000 ต่อวันนะตอนนี้เหลือก็ 11,000 นะเฉลี่ย 10,000 ต่อวันนะครับแต่ว่าก็ไม่แย่นะแต่ผมก็ถือว่ายังมีคนเล่นอยู่อ่ะ นะก็จะเป็นคนหน้าใหม่นะครับสำหรับผมนะเป็นหน้าใหม่นะครับที่ มองยังไม่เคยเล่น Friday นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เกมนี้มัน ผ่านอะไรหลายๆอย่างนี่ครับ Funky Friday ก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนาต่อหรือเขาจะทิ้งร้างปล่อยตายไว้อย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอดูเนี่ยกันนะครับนะฮะข่าวสารก็อยู่ในดิส Funky Friday ว่าเขาจะปล่อย leak ใหม่เมื่อไหร่นะครับซึ่งมันไม่ปล่อยมาประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับ หลาย leak ที่ค้างก็ยังค้างอยู่อย่างนั้นนะฮะจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะเลิกพัฒนาแล้วหรือเปล่านะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิ่งที่ผ่านมานะครับเกมนี้นะครับก็ ถือว่าทำให้ผมได้เลิกเล่นไปติดเพชรซิมนะครับใช่ฮะติดเพชรซิมได้เพราะเลิกเล่นเกมนี้นี่แหละนะครับ <laughs> นะครับปกติทุกอาทิตย์จะอัด Funky นะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเพชรซิมแล้วนะครับติดเพชรซิมหนักมากนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Funky Friday นะครับ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายมั้งนะที่ผมพูดถึงเกมนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคลิปสุดท้ายเกม Funky Friday สำหรับผมคือคลิปอะไรนะในคลิปนี้ไม่รู้จะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ Funky Friday มันไม่รู้จะเล่นอะไรเพลงมันมีแหละนะครับแต่ มันเดิมๆอะครับอยากเล่น mod ใหม่ๆอะ Imposter V4 อยากให้มันอัปเดตมากๆเลยฮะ Imposter V4 ถ้าอัปเดต Funky คนเล่นจะพุ่มเลยเนี่ย ผมก็จะกลับมาเล่นไม่ทุกวันแน่นอนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Funky Friday นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ